สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พบกับช่องลักษมนชาแนลนะคะ วันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆมาที่วิทยาลัยเทคโนโลยีญี่ปุ่นนะคะ โยยากุนะคะ หนองบัวลำภูนะคะ เพื่อนๆ เข้ามานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ลักษมนด้วยนะคะ นี่เป็นมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีของจังหวัดหนองบัวลำภูนะคะ เพิ่งสร้างเสร็จใหม่นะคะ เปิดมาได้สองปีแล้วนะ วันนี้พาหลานชายนะคะ มามอบตัวเข้าโรงเรียนที่นี่นะคะ ที่โรงเรียนแห่งนี้นะคะ ก็จะมีสนามฟุตบอล นี่ค่ะ เป็นสนามฟุตบอลนะคะ วิทยาลัยนะคะ ก็จะเน้นเรื่องภาษา แล้วก็งาน เขาเรียกว่าฝึกอาชีพไปด้วยนะคะ แล้วก็เน้นเรื่องภาษาญี่ปุ่นเป็นหลักเลยนะคะ เพื่อนๆ ถ้าใครสนใจก็มาได้นะคะ มาสมัครเรียนได้ค่ะ นี่นะคะ วิทยาลัยเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่นโยยากุนะคะ อยู่ที่จังหวัดหนองบัวลำภูนะคะ เส้นทางนะคะ จะอยู่ทางรอบรอบเมืองนะคะ อาติดกับเคอรี่ค่ะ อยู่รอบเมืองนะคะ <coughs> เดี๋ยวลักษมนขอเข้าไปข้างในก่อนนะคะเพื่อนๆ ฮะ แจกใบสมัครแล้ว ไปกรอก ไปกรอกซอย
더는 참 을 수 없 을 것 같 아.
โอเคเขาทางพี่เพิ่นปิดทางนั้นแล้ว
매번 거짓말로 흔들어 난 나를
นี่คือบริเวณ
모든 게 다 상처로 남 아
วิทยาลัยนะคะ มาสมัครได้นะคะเพื่อนๆ
이미 어긋 나 버린 너와 나
ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะรถบริการส่งฟรีค่ะ
하루 하루 쌓 여가 고 있는 식어버린 내 맘 이젠 내겐 이 자 린 없 어.
นี่ค่ะ มาสอบถามได้นะคะ
돌이킬 수도 없 어.
สอบถามได้นะคะ
지쳐가 나 봐
ตอนนี้ก็เริ่มมีเด็ก
내가.
นักเรียนเริ่มมารายรายงานตัวกันเยอะมาก
Bye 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 leave me by.
มามอบตัวค่ะ มามอบตัว เดี๋ยวลักษมนขอ เข้าไปข้างในก่อนนะคะ
There's no reason why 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 reason why 놓아줄게 널 이제는 leave me by. But you still in my my mind, in my mind.
흘렸었던 눈물이 이젠 아까워 견딜 수가 없는 걸. 이제 너는 내 안에 없어. 후회와 또 미련도 더는 없어. 사람들은 내게 말을 해 널 잊어버리라고. 넌 절대 좋은 남자가 아니래. 나만 모르고 있던 네 모습 바보 같았던 나. Bye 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 leave me by. There's no reason why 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 reason why 놓아줄게 널 이제는 leave me by. But you still in my my mind in my mind.
ตอนนี้ลักษมนก็ เอ่อ พาหลานชายลงทะเบียนเสร็จแล้วนะคะ ก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งให้ลักษมนด้วยนะคะ เพื่อได้ชมคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ
영원할 것만 같았던 그때의 너와 내가 다시 시작한다면 바뀌었을까? 그럴 리 없겠지. 넌 또 항상 내게 lie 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 lie.